ตัวทองแท่งเนี่ยคิดว่าถ้าลงไปเนี่ยก็ มันคงไม่ถึง 40,000 นะครับในระยะสั้นนะแต่ว่าถ้ามันมาเนี่ยก็คือน่าเห็น 40,200 นะครับแถวๆ 2,300 เนี่ยก็จะเป็นจุดที่เริ่มเข้าซื้อนั่นเองแต่ ถ้าลงไปต่ำกว่านั้นเนี่ยก็คือทยอยซื้ออย่างเดียวซึ่งผมเนี่ยคิดว่าโดยประมาณนะมันน่าจะอยู่แถวๆ 2,300 ถึง 2,200 นะการปรับฐานรอบเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอราคาตรงนี้ไอ้ 2,320 2,300 กว่าเนี่ยเป็นจุดที่ผมคิดว่าราคามันไม่น่าจะ รีบไปไหนอ่ะหรือถ้าขึ้นก็ขึ้นไปได้ไม่เยอะแล้วก็จะลงมานะครับ
ราคาทองผันผวนไปหน้าร้านรอซื้อก็ต้องต่อคิว ซื้อขายทองคำแท่งกับ InterGOLD สบายใจ อยู่ที่ไหนก็ซื้อขายได้ผ่านระบบออนไลน์ โทร 02-222-0007 ได้เลย
สวัสดีครับพบกับผมครับไผ่เป็นเทรดเดอร์ InterGOLD นะครับเจอกันอีกแล้ว วันอังคารนะครับวันนี้ก็เป็นรายการทิศทางทองมองอย่างเซียนนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่า เมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้มานะครับวันจันทร์ของผมผมไม่ได้อัดนะ <laughs> วันนี้ผมก็เลยมาอัดแทนนะครับประมาณนี้แต่ว่าเราจะอัดในรายการของทิศทางทองมองอย่างเซียนนะซึ่งโดยรวมเนี่ยก็จะพูดเป็นสรุปข่าวสั้นๆนะครับที่ผ่านมาเมื่อคืนแล้วก็ให้เห็นภาพระยะสั้นเนาะจะเน้นไปที่ระยะสั้นเป็นหลักแล้วก็ ไม่ได้มีมาโครหรือมีเนื้อหาอะไรเยอะแยะนะครับซึ่งทำให้มันเข้าใจง่ายนะครับคลิป รายการนี้จะเป็นรายการอย่างเงี้ยนะก็บางทีก็จะมีเทรดเดอร์คนอื่นมาอัดกันอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นสลับวนๆไปสลับวันอังคารนะครับ โอเคเรามาเริ่มในรายการกันเลยดีกว่าในเนื้อหาวันนี้นะครับว่าเราจะมีอัปเดตอะไรบ้างนะครับครับก็ผมแชร์หน้าจอเรียบร้อยก็เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ข่าวนะครับก็จะมีในส่วนของจีนนะครับก็มีการอัปเดตออกมานะตัวเลขหลายอย่างทางเศรษฐกิจของเขาในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคือค่อนข้างแย่นะเรียกว่าหดตัวก็เรียกว่าเศรษฐกิจเขาเนี่ยยังไม่ฟื้นนะครับแล้วก็ ทำให้ราคาบ้านเขาเนี่ยร่วงต่อด้วยคือที่ว่าเขาคิดว่าราคาบ้านของจีนเนี่ยคือลงมาเยอะใช่ไหมในรอบ10 ปีแล้ว แต่ว่าเขามันมีช่วงหนึ่งนะครับราคาหยุดลงแล้วเอ้ยเศรษฐกิจอาจจะฟื้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ราคาบ้านร่วงต่อนะครับแล้วก็เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจไม่ดีไงอะไรอย่างเงี้ยนะสมมันก็เลยแบบเหมือนกับว่าเอ๊ะจีนเนี่ยคือไปบอททอมแล้วยังนะครับทางเศรษฐกิจอะไรเงี้ยหมายถึงว่าข่าวร้ายที่สุดมันมาครบแล้วยังอะไรก็มีคำถามเกิดขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งในทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำให้แน่นอนว่าตลาดหุ้นโดยรวมทั่วโลกเนี่ยลงนะครับแน่นอนว่าถ้าจีนเศรษฐกิจไม่ฟื้นเนี่ยภาพรวมเศรษฐกิจโลกก็น่าจะไม่ฟื้นหรือฟื้นยากโดยเฉพาะประเทศในเอเชียนะครับที่ค้าขายกับจีนเยอะๆเนี่ยโดนหนักเลยนะหุ้นไทยนี่ลงเละเลยนะมันก็กระทบกันหมดนะครับหลายปัจจัยนะประมาณนี้ โอเค ก็ ถัดมานะครับจะเป็นข่าวของ ECB นะมีการออกมาพูดนะอันนี้คือประธาน ECB เลยนะเขาบอกว่า เนี่ยตอนนี้เขาก็กำลังจับตาดูเรื่องของตลาดเงินอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ย ตัวของฝรั่งเศสนะครับหุ้นเนี่ยร่วงแรงนะครับเขาก็มีนัยสำคัญนะทำไมมันลงในระยะสั้นเนี่ยดันลงแรงเกินไปแล้วเขาเลยเอ้ยมันจะแบบมีผลหรือว่ามีอะไรมาเซอร์ไพรส์ตลาดหลังจากนี้หรือเปล่าก็ต้องมีการมองอย่างใกล้ชิดนะเอาง่ายๆคือโดยรวมนะตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยมันไม่ดีนะยกเว้นตลาดอเมริกานั่นเองนะแล้วอเมริกาเนี่ยที่ดีก็จะเป็นดีในกลุ่มของหุ้น tech ด้วยนะถ้าเป็นหุ้นเก่าเหมือนธุรกิจคล้ายๆบ้านเราเนี่ยนะก็ไม่ค่อยดีนะครับธุรกิจเก่าเขาก็ไม่ค่อยดีนะ แต่ถามว่าดีกว่าบ้านเราคือดีกว่าแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนี้ไอ้ที่มันดีขนาดนี้เพราะว่าหุ้น tech เนี่ยมันแบกตลาดนะครับส่วนในยุโรปอะไรก็ ไม่ได้หุ้น tech จ๋าเท่าอเมริกาใช่ไหมมันก็เลยไม่ได้แบบ perform เท่าเนาะอะไรประมาณนี้ก็เราเห็นว่าโลกเราตอนนี้มีการแบ่งข้างนะครับของกลุ่มหนึ่งเนี่ยคือเติบโตอยู่นะส่วนอีกกลุ่มนึงเนี่ยคือถดถอยนะครับมันแบ่งเป็น2ภาคของธุรกิจแบบนี้นะคือ real sector หรือว่าแบบธุรกิจที่มันแบบเป็นรูปแบบเก่าเป็น physical นะกับพวกดิจิตอลอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็จะเห็นว่าโลกเนี่ยขับเคลื่อนไปทางดิจิตอลนะแต่ถามว่าธุรกิจเก่ามันจะตายหมดเลยไหมนี่ก็มันเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่า เอาง่ายไอ้กลุ่มที่ธุรกิจมันเศรษฐกิจมันไม่ดีเนี่ย ไอ้กลุ่มนี้เนี่ยมันเป็นส่วนมากของโลกไงคือมันเยอะมากๆนะครับถ้ากลุ่มนี้ตายหมดเนี่ยก็คือมันก็ไปไม่ได้อยู่ดีเนาะ ประมาณนี้แต่ว่าไอ้กลุ่ม tech ของอเมริกาเนี่ยคือแค่ไม่กี่ตัวเนี่ยแบกตลาดได้เลยเพราะว่าตลาดมันใหญ่มากคือ Market Cap หุ้นหนึ่งตัวของเขานี่คือใหญ่มากเลยนะครับประมาณนี้เนาะ ก็ภาพแบบนี้เนี่ยถามว่าเอ้ยตลาดหุ้นขึ้นแล้วมันเป็นลบต่อทองไหมก็ต้องบอกว่าเอ้ยมันขึ้นจริงนะครับตลาด NASDAQ แต่ว่าถ้าคุณดูทั่วโลกเนี่ยมันก็ไม่ได้ขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงเศรษฐกิจโลกมันไม่ได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นคำตอบว่าเอ้ยทำไมหุ้น NASDAQ ขึ้นนะหุ้นอเมริกาขึ้นเนี่ยแต่ว่า ทองคำก็ไม่ได้ลงขนาดนั้นนะเพราะว่าจริงๆอ่ะมันไม่ได้กระทบว่า มันไม่ได้บ่งบอกนะครับว่าเศรษฐกิจดีนะสำหรับหุ้นอเมริกาที่ขึ้นตอนนี้นะเพราะว่ามันขึ้นแค่กลุ่มเล็กๆเท่านั้นแต่กลุ่มเล็กๆวันนั้น impact มากนะครับพวกกลุ่ม tech นะ ถัดมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของ เป็นประธานเฟดคนหนึ่งนะครับสาขาหนึ่งออกมาพูดมาย้ำนะก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนะว่าปีนี้เนี่ยน่าจะขึ้นดอกเบี้ยแค่ครั้งเดียวนะแล้วก็จะเป็นเดือนธันวาอะไรอย่างนี้นะครับก็โอ้โหมีการเราจะเห็นว่าจากก่อนอันนี้นะมีการพูดว่าเราจะลดดอกเบี้ยเนี่ย3 step หรือว่าอะไรก็ว่าไปนะ ตอนนี้ก็เลื่อนมาเรื่อยๆสุดท้ายเนี่ยเหลือครั้งเดียวแล้วนะครับแล้วก็เป็นเดือนธันวาด้วยถ้าเลื่อนอีกนิดนึงนี่คือปีนี้ไม่ลดแล้วนะครับคือเลื่อนไปปีหน้าเลยซึ่งผมเนี่ยคิดว่าเป็นแบบนั้นนะเดี๋ยวรอดูถัดไปนะเพราะว่า จริงๆผมเนี่ยก็พูดมาตลอดนะว่าการลดดอกเบี้ยปีนี้น่าจะยากนะครับเพราะว่าปัญหาเงินเฟ้อเนี่ยไม่จบนะครับ ถัดมาเนี่ยจะเห็นว่า จะมีข่าว วันนี้เนี่ยนะครับจะมีข่าวที่น่าติดตามก็คือตัวค้าปลีกตัวเลขค้าปลีกของสหรัฐนะก็อยากให้นักลงทุนเนี่ยคอยติดตามกันนะครับเพราะว่า อาจจะเหวี่ยงได้นะตอนทุ่มครึ่งนะครับ ก็อาจจะออกมาดีกว่าคาดนะดูทรงนะครับก็ตัวเลขอเมริกาออกมาดีเยอะนะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจเยอะในฝั่งของรัฐบาลนะเพราะฉะนั้นแนวโน้มการใช้จ่ายของคนก็อาจจะเยอะนะครับปีกเขาอาจจะไม่ได้แย่นะครับประมาณนี้ วันพุธเนี่ยเงียบเลยนะครับข่าวเป็นเขาเรียกอะไรเป็นวันหยุดใหญ่ของอเมริกานะก็เรียกได้ว่า น่าจะไม่วิ่งนะเพราะฉะนั้นจะวิ่งก็คือคืนนี้แหละนะครับก็รอดูดีๆมาดูเทคนิคกันบ้างนะครับทางเทคนิคเนี่ยต้องบอกว่า ในส่วนของ NASDAQ เนี่ยผมก็ให้ดูไหมขึ้นต่อเนื่องนะครับก็คือหุ้นเทคของอเมริกาเนี่ยแบกตลาดเลยนะครับนำโดย NVIDIA นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะพวกกลุ่ม AI อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ว่าธุรกิจเก่าเขาไม่ไปนะต้องบอกก่อนพวกนี้แต่พวกนี้มันใหญ่มากนะก็แบกได้นะครับโดยรวมตลาดก็เลยโตแต่พอดูหุ้นไทยเละตุ้มเป๊ะเลยนะ ถัดมาเนี่ยมาดูราคาน้ำมันนะครับจะเห็นราคาน้ำมันเนี่ยขึ้นนะครับแล้วถ้าดูเส้น moving average นะครับที่ผมทำไว้เส้นสีส้มกับเส้นสีน้ำเงินเนี่ยมันก็ตัดขึ้นบ่งบอกถึงเทรนขาขึ้นนะครับว่ามันมีความแข็งแกร่งนะก็ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยตัวของเงินเฟ้อปัญหาเงินเฟ้อระยะสั้นเนี่ยจะเป็นปัญหานะคือถ้าราคาน้ำมันแพงไม่ใช่แค่น้ำมันนะจริงๆผมแค่ยกน้ำมันมาแต่ว่าในส่วนของ commodity ทั้งหมดเนี่ยพวกสินค้าโภคภัณฑ์บนโลกนี้นะครับทองแดงเหล็กอะไรพวกนี้แนวโน้มส่วนไหนพอมาเฉลี่ยรวมๆเนี่ยของก็ยังแพงอยู่นะครับของยังแพงอยู่ถ้าบอกว่าเฟดลดดอกเบี้ยเร็วกว่าคาดหรือจะมีแนวโน้มว่าลดดอกเบี้ยเนี่ย ที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ราคาของพวกนี้มันยิ่งแพงเข้าไปใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งนี้เป็นปัญหาที่ผมพูดเนี่ยคือปัญหาเงินเฟ้อมันยังไม่จบนะครับมันก็เลย จะให้มาลดดอกเบี้ยตอนนี้ก็คือไม่ใช่นั่นเองนะครับก็รอดูต่อไปแต่ว่าถ้าไม่ได้มีข่าวว่าจะลดดอกเบี้ยเร็วเนี่ยตัวทองคำจะขึ้นแบบจริงจังเนี่ยยากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์ทองคำที่ผมให้ไว้เนี่ยมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือเป็นภาพของการปรับฐานใหญ่เพราะว่าเฟดน่ายังไม่รีบลดดอกเบี้ยเร็วๆนี้นะครับ อาจจะไปรอที่แถวๆอีกสัก2เดือนนะครับอาจจะเริ่มขึ้นแล้วก็ได้แต่ว่าในสั้นๆตรงนี้เนี่ยคิดว่ายังไม่ขึ้นแล้วกันนะ แต่ว่ามันก็ใกล้แนวจุดซื้อนะเพราะจริงจุดซื้อที่ผมให้ไว้เนี่ยใกล้สุดก็คือ 2,300 หรือถ้าเป็นทองไทยตอนนี้จะอยู่แถวๆ 40,200 นั่นเองนะครับก็จริงๆตอนแรกอ่ะอยากตั้งไว้ที่ 40,000 นะแต่ว่าตัวบาทมันอ่อนนะครับเพราะว่าหุ้นไทยมันลงแรงไงเห็นไหมถ้าใครตามดูอยู่หุ้นไทยเนี่ยลงแรงมากเพราะว่าเงินไหลออกนะมันก็เลยทำให้เงินบาทเนี่ยมันพยายามอ่อนด้วยนะเพราะฉะนั้น ตัวทองแท่งเนี่ยคิดว่าถ้าลงไปเนี่ยก็ มันคงไม่ถึง 40,000 นะครับในระยะสั้นนะแต่ว่าถ้ามันมาเนี่ยก็คือน่าเห็น 40,200 นะครับแถวๆ 2,300 เนี่ยก็จะเป็นจุดที่เริ่มเข้าซื้อนั่นเองแต่ถ้าลงไปต่ำกว่านั้นเนี่ยก็คือทยอยซื้ออย่างเดียวซึ่งผมเนี่ยคิดว่าโดยประมาณนะมันน่าจะอยู่แถวๆ 2,300 ถึง 2,200 นะการปรับฐานรอบเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอราคาตรงนี้ไอ 2,320 2,300 กว่าเนี่ยเป็นจุดที่ผมคิดว่าราคามันไม่น่าจะ รีบไปไหนอ่ะหรือถ้าขึ้นก็ขึ้นไปได้ไม่เยอะแล้วก็จะลงมานะครับ ถ้าจากกราฟของผมเนี่ยก็คิดว่าขึ้นไปเนี่ยถ้าเกิดฟุกวันนี้ขึ้นได้นะก็ขึ้นได้ไม่ไปไกลไปไหนไม่ไกลนะจะแถวอย่างมากก็ติดอยู่ที่ 2,340 นั่นเองนะครับก็ขึ้นมาก็อาจจะขายทางกำไรก็ได้ แต่ว่าถ้ามันลงนะครับก็ให้รอไปซื้อต่ำกว่า 2,300 ลงไปนะครับก็จะได้เก็บของกันสบายใจหน่อยนะครับถ้าลงไปต่ำกว่านั้นเนี่ยก็คือเราต้องเผื่อใจแบ่งไม้ไว้นะคือผมก็บอกแล้วว่า 2,300 เนี่ยคือจุดแรกที่เริ่มเข้าซื้อแต่ว่าลงไปต่ำกว่านั้นเนี่ยเรื่องปกตินะครับแล้วก็มีโอกาสลงไปได้ถึง 2,200 ได้ด้วยซ้ำเนาะก็เราแค่เผื่อแบ่งไม้ไว้นะรอรับแล้วก็ถือหน่อยเนี่ยก็จะกำไรได้ในระยะยาวนะครับก็ชิวๆประมาณนี้เนาะให้เราใช้กลยุทธ์แบบนี้รอให้ราคาไปก่อนแล้วก็ค่อย action นะครับ โอเคครับก็วันนี้เนี่ยเพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวเกินไปก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะหวังว่าทุกคนจะได้กลยุทธ์นี้กันไปแล้วก็เข้าใจกันนะก็ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะจะเป็นกำลังใจให้ทีมงาน InterGOLD มากขอบคุณครับ บ๊ายบาย